ถดดีด้วยนะครับที่เดยนะครเป็นงานวัเกิดที่มีคนร้อง Happy Birthday เยอะมากเยอันนี้อันดีเกเป็นคนที่ได้เกิดในเดือนนี้ครับเกิดในวันนี้ก็ขอแสดงความดีด้วนะครับนะครับผมอ่าโเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราไปเจอกับศิินคนต่อไปเมื่อกี้นี้ร้องไปแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้เมาเลยขอเมาส์นิดนึงกันนะ